วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบัดนี้วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้ารอหกสิแปดเป็นวันที่สิบสามที่ข้าพเจ้านายอนิรุธเรืองรุงขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลิกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิน บทที่หนึ่งบทกาบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัพพุโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวะขาโตพระควตาธโมธมังนมสามิสุปฏิปันโนพระควโตสาวกะสังโคสังคังนัมามิบทที่สองบทบูชาพระภัยลีพิธาตอรหังสัมมาสัพพุโธสุจีรังปารินิพุโตคุเนหิธละมาโนธานิปารมีหิจะทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธมังสังคังสารนังคโตปูเชมิ ละตาัตแต่ยังทรม,มังจะรามิโสธินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชาสัสุนันตุสักขโมคทางสักเคกาเมจารูเปสิริคิริคิคคริสิขะละตะเตจัดตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตาลุวะนะคาหาเนเคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชาลธะาลาวิสเม ยักษขะคันทัพพนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจันางสาทโวเมสุนันตุธรรมะสวัณกาโรอายมพระันตาธรรมะสวัณกาโรอายมพระันตาธรรมะสวนณกาโรอายมพระันตาบทที่สี่บทสวดปุกพระภาคะนมการ นโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัม <t> พ <commissioned, S 2> <con> ุทธัสสะนโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขาวโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังขฉามิธรรมังสรณังขฉามิสังฆังสรณังขฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังขฉามิทุติยัมปีธรรมังสรณังขฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังขฉามิตัิยัมปีพุทธังสรณังขฉามิตัิยัมปีธรรมังสรณังขฉามิตัิยัมปีสังฆังสรณังขฉามิ บท abei, บที่หกบทสวดสัจจริยาคาถานัตถิเมสารนังอัญงพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญงสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เบทสวดติละตนะปานามคาถาพุทธังนะเมลัตนะภูตะสลีละจิตตังทำมัง นเมรัตนภูตะวิสุทธิสาลังสังคังนเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังรัตนตยะวะหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศสะูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคะวสปะวัตตังอัศมิตะยมหิปิตะเทวยถาตันติทันเทเอกังวินาตทิตะเล สมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุททะสัตถังวินยูหิปันธิตะชเนหิวิชัญญะลูปังโลกัมหิเกหิจิกถุตกะถัดจุปารบพนียังเกสันจิสุทุเกสันจิสุทุ วิธิตังคู่นากายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตสุวิสุตมปิสมุป,ปัส,สตังมณนสิสุทธะปส,สาทถานังปุญญถิกาณมะสมุตตะมะปุญณภูมังทุกขาประมุตจะนมุขสะสารนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชาเนยยังนิพพานะ สัจฉิกิริยายุปะนิสยัยถังสัมมากิเลสะมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังขมะนียเมวะตัสมาหิตังติละตางสารนังขตัมหะลัดตินทิวังคณะเนสุนะมะัสะมานาปูเชมะจาปิสัสะตังสุปะสัน นะจิตตาตัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัดสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยมหิปมาณภูโตโลก,กุตตลาพิสมโยนิยโตสุโพชังตัดโสปนิสสะยะจะยาย,ายะอยัมปิโหตุวัตถุตตเยปรลิจิโตสุปะสา พระกาโลบทที่แปดน้ำกาละสิทธิคาถาโยจักคุมามโหโยจักคุมาโมหะมะลาประกัศโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวลันตังศิลสานาม,ามิโลกัสสะนาทัจจะวินายะกันจะ ตันเตนชสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัตเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัชคังมียานิโกธรรมะทะรัสทาลีสาตาวะโห,ะหะสันติกโลสุกินโนธรรมมังวลัลนตังศิรสานาม,ามิโมหัป,ปะทานังอุปะสันตทาหังตันเตนชสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัตธรรมเสนาสุขต,ตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเรสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาต๊สวากขาตธรรมมังวิธิตังกะโลติสังคังวลันตังศีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมะสีละทิทิงตันเตชะสาเตชะยศิธิโหตุสัพพันตลายาจะวินาสเสมนตุบทที่เก้าบทสวด นมโมการอัฏฐกะคาถานามโมอราหัตโตสัมมาสัมพุทธะมหสีโนโนมโมอุตมะธรรมะสะสวกาขาตัดเสวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสสปิวิสุทธสีละพิฐิโนโนโมโอมาตายารนะัตตะรัตนะนตยัสสะสาธุก,กังนโมโอกะนโมโอมะกาตีตัสะตะสะวัตถุตตยัสปินมโมการัปะพาเวนะวิคัจฉ วิคัตฉันตุอุปัตถวานโมกาลานุภาเวณสุวัติโหตุสัพพธานโมกาลัสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา